Spartans! What is your profession?
นาฬิกาบอกแปดโลแล้วจะเก้า ป้ายเพิ่งบอกหก ทุกครั้งที่มา ก็ถามว่า กูมาทำอะไรที่นี่วะ
งานแข่งครั้งนี้นะครับเขาจัดกันที่ Blue Tree จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเป็นสวนน้ำนะแต่เราไม่ได้แตะน้ำกันสักนิดเลยวิ่งเข้าป่าสวนยางผ่านน้ำตกกันไปยาวๆอย่างเดียวเลยละครับการแข่งสปาร์ตันเนี่ยคืออะไรสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ใช้เวลาไม่นานอย่าเพิ่งกดข้ามกันไปไหนล่ะแป๊บเดียวเท่านั้นการแข่งสปาร์ตันนะครับก็คือการแข่งวิ่งวิบากดีๆนี่เองนะครับก็คือการวิ่งไปแล้วก็ทำด่านต่างๆไปก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ Sprint ห้ากิโลจะมีทั้งหมดยี่สิบด่านนะครับแล้วก็ซูเปอร์สิบกิโลยี่สิบห้าด่านแล้วก็จบที่ Beast ยี่สิบเอ็ดโลสามสิบด่านนะครับแล้วก็จะมีของต่างประเทศเนี่ยก็จะโหดไปเป็น Ultra นะครับห้าสิบกิโลไปอาโกเก้ไป Death Race คือโหดมากนะครับพวกนั้นส่วนการแข่งที่เราไปแข่งมาก็คือยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับเป็นแบบ Beast ส่วนด่านหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในการแข่งจริงเลยดีกว่าและนี่คือสภาพก่อนแข่งของผู้ร่วมชะตากรรมในครั้งนี้นะครับ เอาเราก็ได้เวลาเริ่มแข่งแล้วครับเอาวิ่งดีเอวิ่งวิ่งเดินทำไมไปสิข้อดีของการแข่งสปาร์ตันนะครับก็คือเขาไม่ได้เริ่มเช้ามากนะไม่ต้องแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่ตีสี่ด่านแรกๆก็ยังง่ายอยู่แล้วครับฝึกวิชาความเป็นโจรในตัวคุณนะครับปีนข้ามรั้วสี่ฟุตนะฮะแล้วก็มาเป็นรั้วหกฟุตต่อเออพร้อมเป็นโจรเข้าบ้านแล้วเอ้ยต่อไปนะฮะก็เป็นด่านที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรกำแพงเอียงๆอย่างเงี้ยเรียกว่า inverted wall นะฮะปีนกันไปปีนยากนิดนึงนะแต่สู้เขาไว้เออแล้วก็มาจบต่อด้วยการปีนตะข่ายข้ามนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสนามเด็กเล่นเลย
เฮ้ย ไปจ้ะ ไอ้เหี้ยฝาขวด
รอบนี้วิ่งเข้าสวนยางเยอะหน่อยนะครับบรรยากาศดีดีแวะถ่ายรูปแป๊บนึงค่อยไปเล่นด่านต่อ
เดินไปชมนกชมไม้ถ่ายรูป
ไม่รู้เธอถ่ายรูปพอพอแมนไม่ต้องพูดถึง ที่มานี่คือมาถ่ายรูป
เอาคอนเทนต์
เอาคอนเทนต์
ไม่มีหน้าที่คือพอถึงด่าน
ต้องเรียกว่าสโลแกนเราคือด่านน้อยร้อยลูก
ถูกต้องครับ
จริงๆคุณจะเรียกว่าห้าร้อยลูกด้วยไม่ใช่ร้อยลูก
ห้าร้อยรูป ไม่แล้วประเด็นคือพอไปถึงด่านปุ๊บเล่นไม่ได้นะตะโกนเรียกบอกพี่พี่พี่ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
พี่มีเวลาหนึ่งวินะให้ถ่ายเพราะว่าเพราะว่าหนูจะตกจากสปาตกจากคานแล้ว
กดยังไงก็ได้ท่าน
และพลังความเป็นประชากรแบกหามก็ได้ใช้งานเอาแบกถังหินยี่สิบแปดกิโลเหรอก็ชิวๆเป้าวะฮึมยกไปยกง่ายๆยังมีแรงอยู่เฮ้อแถมยังยิ้มได้อีกยิ้มแต่นะแกยิ้มแบบนี้ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็รู้ ด่านที่ยากที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่ก็คือด่านปีนเชือกอันนี้นี่เองนะครับก็จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกมันจะมีทริคนะครับการใช้เท้าล็อกนี่แหละก็แนะนำนะครับใครจะมาครั้งแรกเนาะก็ไปฝึกกันมาก่อนนะมันมีคลิปสอนตามเน็ตอยู่นะครับไปฝึกมาจะได้ไม่ต้องมาแห้วตกปุ๊กกันตรงนี้นะครับ ด่านของสปาร์ตันเนี่ยจริงๆก็จะแบ่งออกเป็นสองหมวดหลักๆนะครับ อันแรกก็จะเป็นฝึกความเป็นแรงงานในตัวคุณ ใช้แรงงานในการแบกหามยกสิ่งต่างๆ ตั้งแต่กระบะทราย ถังหิน ถุงทราย ลูกนิมิต ซึ่งแน่นอนว่าน้ำหนักของผู้ชายกับของผู้หญิงเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ
โอ้ ชนชั้นแรงงานทั้งหลาย
สาวๆไม่ต้องห่วงว่าจะต้องมานั่งยกลูกนิมิตหนัก
แรงงาน
ห้าสิบ กิโลหรอกครับ
โอ้ย
แต่ถึงแม้ว่าจะเบากว่าก็หนักอยู่ดีแหละครับ
เก่งมากเดี๋ยวให้ค่าแรงรายวัน
แต่อีที่รู้สึกหนักที่สุดเลยนะ ก็คืออันนี้เลย Hercules Hoist หนักขนาดไหนเหรอ ก็ตามสภาพเลยล่ะครับ ส่วนด่านอีกหมวดหนึ่งนะครับ ก็คือหมวดของการปีนป่าย จะฝึกความเป็นลูกลิงหรือลูกคิงคองก็ว่ากันไป แต่ด่านก็จะมีตั้งแต่ด่านง่ายๆนะครับ อย่างการปีนพวก A-frame นะครับ กำแพงตะข่าย หรือกำแพงเตี้ยๆแบบเมื่อตอนต้นคลิปนั่นเอง แล้วก็จะยากขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวก slip wall ที่เราจะต้องจับเชือกไต่ขึ้นไปนะครับ ซึ่งด่านเนี้ยมันก็จะยากตรงข้างบนแหละที่เราจะต้องจับราวแล้วก็ข้ามไปให้ได้นะครับแล้วก็ด่าน Bender ก็จะเป็นบาร์ที่จะต้องไต่ย้อนๆหน่อย อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกหวาดเสียวหวาดเสียวนิดนึง แล้วก็อาจจะงงๆหน่อยว่าอ้าวต้องเอาแขนเอาขาไปไว้ตรงไหนวะ เออ ส่วนอันที่คิดว่าอยู่ในระดับความยากกลางๆนะ แต่ตอนแข่งนี่โคตรยากเลย ก็เพราะว่าไปอยู่หลังจากวิ่งมาเป็นสิบโลแล้วเนี่ย ก็คือด่านไทโรลีนนะครับ ไต่เชือกแบบแนวนอนนั่นเองนะ คือยืนมองอยู่ข้างๆนะมันก็ดูใกล้ๆนะไม่น่ายาก แต่ไต่เองทำไมมันไม่ถึงสักทีวะ เออ เอาจริง ด่านปีนป่ายโคตรเยอะเลย นี่ยังไม่หมดนะ ไปต่อก่อน Ring Swing กับ Monkey Bar นะครับ สองอันนี้เจอทุกระยะนะ จะแข่ง ห้า โลก็เจอ แต่แข่งครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของกระผม แม่เจ้า ทำ Monkey Bar ได้แล้ว ส่วน Ring Swing นะ นี่ก็ด่านหากินเลยครับ รูปต้องได้ ไม่ได้รูปเท่นี่ไม่ปล่อยมือหรอกนะ
พี่ ขอรูปนะฮะ เราจะแต่งไปเรื่อยๆ
ส่วนด่านที่เล่นพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยเลยอ่ะก็คือ Olympus Wall นะครับ โทษทีนะ พอดีไม่ใช่เทพเจ้ากรีกก็เลยปีนเขาโอลิมปัสไม่ไหวอืมเดี๋ยวคนละอันกัน ก็คืออีเจ้ากำแพงนี้เนี่ยแรกๆนะครับ มันก็หลอกให้ตายใจนะ เหมือนจะปีนง่ายนะ แต่เห็นในส่วนขาวๆตรงท้ายๆไหม เขาเหมือนจะทาเคลือบแว็กซ์ไว้ให้มันลื่นขึ้นนะครับ อยู่ดีๆปีนก็ยากเฉยเลย
เออใช่ต้องต้องเกี่ยวแบบเอแบบแบบเอ็มต้องเกี่ยวแบบเอ็มเว้ย ต้องเกี่ยวแบบเอ็มเลยเหมือนที่พี่ชอบเกี่ยว
โอ้ เชี่ย นั่นมันลื่นปะ
และด่านปีนสุดท้าย เอ่อ หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะ ถ้าขาดอันไหนไปก็บอกแล้วกันครับท่านผู้ชม ก็คือ Twister นั่นเองนะครับ คือไต่ราวเฉยๆก็ยากแล้วนะ แต่อีนี่มันหมุนได้อะเก้
โดนทำโทษ Penalty Loop ด่าน Twister เชี่ยยากกว่าตอนซ้อมมากอะ ตอนซ้อมยังทำได้อะ แต่แบบที่นี่เหรอ no way no way แต่ว่าวิว penalty สวย ก็คือคนที่ลงแบบ age group นะครับ ที่เป็นแบบสีแดงแบบเนี้ย คือมันจะไม่ต้อง burpee แต่เราจะต้องวิ่ง สองร้อย เมตรทำโทษแทน ซึ่งมันก็ดีแหละ ก็ดีกว่านะ เอาจริงดีกว่า burpee แต่ก็เหนื่อยอยู่ดี ไอ้บ้าเอ้ย
และนี่คือเรื่องราวของการเล่นด่านต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ บางด่านก็ไม่ได้พูดถึงหรือไม่ก็ไม่ได้ถ่ายมานะครับ เออ แล้วการวิ่งล่ะ วิ่งตั้งยี่สิบเอ็ดโล เป็นยังไงนะ ไม่เห็นจะเล่าเลย <laughs> บทละครชีวิตดีๆนี่แหละครับท่าน
เพื่อมาเห็นวิวตรงนี้ที่น้อยคนนักจะมีโอกาสได้เห็นเช่นเรา นับเป็นความสุขระหว่างทางที่มีค่ามากเลยครับ
เมื่อละครบทใหม่เปิดเรื่องราวขึ้นมา ก็เริ่มต้นด้วยความสดใส
อันนี้ไม่ใช่ด่าน
วิ่งไปถ่ายรูปไปถ่ายคอนเทนต์ไปอย่างมีความสุข
ระหว่างทางแวะทำคอนเทนต์ครับ เพิ่งวิ่งได้ สี่จุดหกเจ็ด โล ยังไม่ถึง ห้า โล
Performance ห่วยมากแต่รูปต้องเลิศ
คอนเทนต์คอนเทนต์อย่างปังนี่คอนเทนต์ประมาณพันรูปแล้วตอนนี้
เว้ย
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ไม่อันนี้สวยสวยเฮ้ย
สี่ เออ หนึ่งในสี่
ทุกคนดูคนนะข้างหลังสวนยางสวยอ่ะ
รอไปแล้วชั่วโมงครึ่ง
อ๋อสวยใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเออหันหันมาหันมา
เซลฟี่
หันมาหันมา
แต่เมื่อวิ่งผ่านป่าเขาลำเนาไพร ผ่านน้ำตก ผ่านอ่างเก็บน้ำ และวิวต่างๆไปได้สักระยะหนึ่ง ก็ค้นพบว่า
สภาพ ขึ้นเขา
ยังอยู่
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 นาฬิกาบอกแปดโลแล้วจะเก้า ป้ายยังบอกหก
ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นเขาโคตรชัน
ด้วยอากาศที่ร้อน การบริหารทั้งปริมาณน้ำและเกลือแร่ระหว่างการวิ่ง ที่อาจจะยังดีไม่พอ รวมทั้งปัจจัยอื่นๆ ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้น
ดูเหนื่อยๆนะครับ
โอ้โห อีโรปตะเกีย
อีโรป
ดูดแรงแบบ
หมดแรงนะ
เกี้ยงแบบ
ดูดแรงมากเลย
เอาไปครับ
วู้
ดีมาก เอาตะคริวแดกเหรอลงมาก่อนลงมาก่อน
อยู่เด็ก
นั่นแหละครับ เป็นตะคริว แล้วชีวิตที่เป็นตะคริว และยังต้องวิ่งอีกเป็นสิบกิโลนี่ถือว่าเป็นความท้าทายขั้นสุด
ให้ความรู้สึกเหมือนเดินธุดงค์ ทำสมาธิอยู่กับตัวเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้เราตามอยู่หลังสุดหรือเปล่า ป้ายบอกสิบสี่ สตาร์เอ้ยแปลว่าเหลือเจ็ดโล แต่สตาร์บอกว่าเหลือห้า ส่วนนาฬิกาเราจับได้ว่าเหลือสามจ้าเลยไม่รู้ว่าสรุปเหลือกี่โลกันแน่แต่จริงๆมันก็ใกล้ถึงแล้วนะ แบบ เห็นเมืองอะ ทางลงไปเรื่อยๆถ้าตะคริวไม่ขึ้นอะมันจะแบบลงไปได้เร็วมาก แต่พอวันนี้แบบตะคริวขึ้นใช่ปะคือขาขึ้นเขามันจะเหมือนแบบเรายืดน่องแต่พอตอนลงอะ มันถ้าเกิดสมมุติเราลงเร็วอะมันจะเป็นฝั่งที่เหมือนแบบ น่องหดแล้วตะคริวมันจะขึ้น รู้เรื่องไอเบนเอ้ย ทุกครั้งที่มา ก็ถามว่ากูมาทำอะไรที่นี่วะเฮีย เฮ้ยเป็นน้ำเป็นน้ำเป็นน้ำ ใกล้แล้วเห็นเป็นน้ำ
We are in this together.
Uh-huh. Worse than expected.
It is. It is.
<laughs> Yeah.
I was telling him,
Yeah.
I'm I'm loving it, but I'm hating it.
Yeah, me, me too.
Right? Oh my gosh.
Yeah, me too.
แล้วช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่ง Spartan Beast ก็มาถึง สิบหก โลผ่านไป สิบแปด โลผ่านไป แล้วก็มาถึง สอง ด่านสุดท้าย A-frame แล้วก็ต่อด้วย Fire Jump ไฮไลท์สุดท้ายของทุกการแข่ง Spartan เลยล่ะครับ
ว้าว
พิธีกรพร้อม
ได้แล้ว
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Spartan Beast ที่ภูเก็ต เพื่อนๆคนไหนที่มีแผนจะลงแข่งกันเป็นครั้งแรกบ้าง หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้นะครับ สนามต่อไป เจอกันที่ Spartan Race Trifecta ที่มาเลเซีย